พลังงานของไพ่ยิปซีเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบมาดูพลังงานกัน นี่จะเป็นดวงสำหรับคนที่ดูคลิปนี้และดูจนจบ ใครไม่ชอบสามารถปัดผ่านได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่หมอจะเลือกไพ่สามใบนะ มาดูพลังงานของไพ่กันแน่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 นว้าว ขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ จัสติกนะคะอ๋อ Judgment นะคะ โทษที คุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาในวันนี้นะคะขึ้นไพ่ราชา ใครทะเลาะกับแฟนไพ่ราชาขึ้นแปลว่าถ้ามีปัญหากับแฟนคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันนะ หรือคุณตกลงยื่นเรื่องอะไรกับหัวหน้างาน ผู้หลักผู้ใหญ่ไปเขาจะรับข้อเสนอของคุณมีข่าวดีเข้ามา ว้าว ขึ้นไพ่ Lover ด้วย แต่โดดเด่นเรื่องความรักมากนะ ใครที่ทะเลาะกับแฟนมีปัญหากันอยู่เนี่ยเขาจะกลับมาจะกลับมาคืนดีกันความรักของคุณจะต้องปรับความเข้าใจกันนะ พลังงานของไพ่แบบนี้ขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณในช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณเลยความรักเนี่ยบอกเลย ที่ผ่านมามันอาจจะแย่ แต่หลังจากนี้ไปมันจะดีขึ้นนะคะ ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ